มันพูดไม่ออก บอกใครไม่ได้ ต้องเก็บซ่อนไว้ในใจ ตลอดมา
จริงด้วย หม่อมฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย
ลืมอะไรเหรอพี่ลาบ
ลืมกระทิง ผู้ที่ส่งองค์หญิงสโนน้อยมาชุบชีวิตพระชนชีพเสด็จพี่ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
กระทิงงั้นเหรอ
ใช่พระเจ้าค่ะ กระทิงสหายจงรักภักดีของเสด็จพี่นั่นแหละ
หากเป็นกระทิงต้องยืนยันได้แน่ว่าใครคือองค์หญิงสโนน้อยตัวจริง นี่เราลืมเลือนของวิเศษที่ท่านอาจารย์มอบให้ไปได้ยังไงเนี่ย
กรรมมันคงบังพระเนตรเสด็จพี่มั้ง แต่ตอนนี้กรรมมันคงออกจากพระเนตรเสด็จพี่ไปแล้วล่ะพระเจ้าค่ะ
ข้าคิดว่าองค์เหนือหัวเสวิชัยต้องคุณใส่มนต์ดำของพระสนมเป็นแน่แท้
เรื่องนั้นข้าก็คิดแบบเจ้า
แล้วทำไมเจ้าไม่กราบทูลพระมเหสีเกษณีไปล่ะ
ก็ตอนนี้มันยังไม่มีหลักฐาน
คือล่อหลักฐานเนี่ยนะเราสองคนมีหวังรักษาพระชนชีพขององค์เหนือหัวไว้ไม่ได้แน่ๆมาลา
งั้นเอาอย่างนี้ วันนี้เราสองคนไปเข้าเฝ้าพระมเหสีและกราบทูลความจริงเรื่ององค์เหนือหัวกันเถอะ
องค์รัชทายาท
องค์รัชทายาทเรียกใช้งานคารวะ
เจ้าเป็นอะไรกระทิง รีบไปเข้าเฝ้าพระมเหสีเกษณีด้วยกันสิ
คือว่า เฮ้ย
ได้เวลาไปกันแล้วเจ้ากระทิง
พี่ไม้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮินเวหา
เฮ้ย
กระทิงกลับมาก่อน
นี่แน่เฮ้ยโอ้ย ยาฮู พี่ไม้
จะมาจริงๆเหรอพระเจ้าค่ะ
มาสิเจ้าก็เคยเห็นแล้วนี่
โอ้ แต่เสด็จพี่สั่นอยู่นานแล้วนะพระเจ้าค่ะ
โน่นโน่นพระเจ้าค่ะโน่นโน่นโน่น นั่นนั่นนั่นทางนั้นพระเจ้าค่ะ ได้ลอย
กระทิง
โอ้ย พี่ไม้อะไรของพี่เนี่ย โอ้ย
เจ้ากระทิง
องค์รัชทายาท พระอนุชา
เด็ดพี่ เด็ดพี่เพคะ เด็ดพี่ เฮ้ย เด็ดพี่เพคะ เด็ดพี่ เสด็จพี่เพคะ โอ้ย นี่ขนาดข้าช่วยชีวิตพระราชาไว้เด็ดพี่ก็ยังไม่วายหนีหน้าค่ะ เฮ้ยเจ็บใจนะ เด็ดพี่ เด็ดพี่เพคะ เด็ดพี่
เลือกคนที่รักเจ้าแบบข้าสิกุลาจะได้ไม่ต้องวิ่งตามใคร
องค์ชายทั้งสองไม่ต้องเป็นห่วงนะพระเจ้าค่ะ ข้าเคยพบกับองค์หญิงสโนน้อยตัวจริง ข้าจำได้ว่าใครคือองค์หญิงตัวจริงใครคือองค์หญิงตัวปลอม
เจ้าเป็นความหวังของเรากระทิง ไปเราจะพาเจ้าไป
หากเสด็จพี่อยากรู้ความจริง ก็ควรให้กระทิงไปคนเดียวเถอะพระเจ้าค่ะ
องค์หญิง
ท่านกระทิง
เพียงแค่พบกระทิง เจ้าดูดีใจเหลือเกินนะ
เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ของเราเป็นยังไงบ้าง
คือ ทั้งสองพระองค์ปลอดภัยดีพระเจ้าค่ะ ข้าและมาลาเนี่ยช่วยกันดูแลตามที่รับปากองค์หญิงไว้ทุกอย่างพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะท่านกระทิงขอบใจท่านและมาลาจริงๆ ได้ยินแบบนี้เราก็สบายใจ
ว่าแต่ เหตุใดองค์หญิงจึงมาอยู่ที่นี่ได้แทนที่ไปอยู่ในวังหลวงแล้วพระเจ้าค่ะ
เรื่องมันยาวเอาเป็นว่าวันหนึ่งหากเรากลับไปที่นครรวมพิสัย เราจะเล่าทุกอย่างให้ท่านฟัง แต่ตอนนี้ที่นครแก้วนพรัตน์ เราคือนางกำนันกุลา ขอให้ท่านทำตามความตั้งใจของเราด้วย
ทำไมองค์หญิงต้องทำเช่นนี้ด้วย ทำไมกัน เราไม่เข้าใจเลยจริงๆ ทำไมองค์หญิงสโนน้อยต้องปกปิดฐานะที่แท้จริงของตัวเอง แล้วให้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาสวมรอยเป็นองค์หญิงแทน
หรือว่าที่องค์หญิงสโนน้อยทำแบบนี้เพราะไม่อยากอภิเษก แต่ที่เสด็จพี่เล่าให้หม่อมฉันฟัง องค์หญิงสโนน้อยดูมีเยื่อใยให้เสด็จพี่ไม่น้อย เรื่องไม่อยากอภิเษกคงเป็นไปไม่ได้
ต้องมีเหตุผลมากกว่านั้นพระเจ้าค่ะ
ใช่ เจ้ากระทิงพูดถูกพระเจ้าค่ะ
หากไม่เกี่ยวกับการอภิเษก แล้วองค์หญิงจะปกปิดไปทำไมกัน แล้วหญิงที่มาสวมรอยเป็นองค์หญิงนางเป็นใครกันแน่
มีทหารมาพบนางองค์หญิงอย่างนั้นเหรอ
แต่ไม่ใช่ทหารที่นครแก้วนพรัตน์น่าจะเป็นทหารจากที่อื่น
แต่ทหารพวกนี้แปลกๆยังหนุ่มยังแน่นแต่ถือไม้เท้าราวกับคนแก่
ไม้เท้า ไอ้กระทิง
กระทิง ใครงั้นเหรอกุลา
ไอ้กระทิงมันเป็นคนขององค์รัชทายาท ที่สำคัญมันรู้ว่าใครคือองค์หญิงสโนน้อยตัวจริง
หากความแตก พวกเราทุกคนต้องพายาแผ่นดินแน่
เรื่องอะไรจะต้องรอให้ต้องพายาแผ่นดินด้วยล่ะ
เจ้ามีทางออกงั้นเหรอกุลา
ถอยไปนะหมาดบำเลอข้ามีเรื่องจะเจรจาพระราชา
ข้าพุทธเจ้าไม่อาจถอยได้พระเจ้าค่ะ
นี่
เหตุใดองค์หญิงสโนน้อยถึงเข้าเฝ้าฝ่าบาทกระศึกไม่ได้ล่ะท่านบำเลอ
ตั้งแต่ฝ่าบาทโดนพิษร้ายของเหล่าอสรพิษ แม้องค์หญิงจะช่วยถอนพิษให้ แต่พระวรกายของฝ่าบาทก็ไม่สู้ดีนัก จึงมีรับสั่งไม่ให้ผู้ใดเข้าเฝ้า
ไม่ได้มีเพียงองค์ชายที่หลบหน้าค่ะแม้แต่พระราชาก็ยังเล่นแง่หลบเลี่ยงไม่ยอมให้ข้าเข้าพบ เจ็บใจนะ
แล้วอย่างนี้เราจะเอายังไงกันต่อกุลา เอาอย่างนี้ไหม เจ้าล้มเลิกงานอภิเษกและรีบออกจากวังไปกับข้า อย่างน้อยก็ไม่ต้องโดนพระราชอาญา
ไม่ถึงขั้นนี้แล้วข้าไม่ยอมถอยหรือยอมแพ้แน่ ข้าคิดทางออกเอาไว้แล้ว
แต่องค์รัชทายาทมีเจ้ากระทิงอะไรนั่นเป็นพยานยืนยัน
ข้ากับนางองค์หญิงไม่ยอมรับสักอย่างก็ไม่มีใครทำอะไรข้าได้แล้ว
โกหกเบื้องสูง มีโทษตายสถานเดียวนะกุลา
ลูกคิดถึงเสด็จพ่อเสด็จแม่เหลือเกิน แต่ลูกจะอดทนและเฝ้ารอให้ถึงวันที่เราพ่อแม่ลูกกลับมาพบกัน หวังว่าวิบากกรรมของลูกในครานี้ จะหมดสิ้นโดยเร็ววัน หวังว่าท่านกระทิงจะยังไม่กลับนครรวมพิสัยนะ
ในเมื่อรู้ความจริงแล้ว หม่อมฉันว่าเสด็จพี่เรียกองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงตัวปลอมมาจัดการเลยพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้เราจะผีผามไม่ได้
แต่เรามีกระทิงมาเป็นผู้ยืนยันนะพระเจ้าค่ะ
ต่อให้จะมีกระทิงมายืนยันแต่หากองค์หญิงตัวจริงไม่ยอมรับแล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะพี่ลาบ
ที่เสด็จพี่รับสั่งมาก็มีเหตุผล เฮ้ยองค์หญิงสโนน้อยทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากด้วยเนี่ย
อันว่าอิสตรี ช่างซับซ้อนซ่อนเงื่อน จนจิตใจบุรุษว้าวุ่นไปหมด
เหมือนที่โบราณท่านว่าไว้ ที่ใดมีรักที่นั่นย่อมมีทุกข์เสมอพระเจ้าค่ะ
เพราะแบบนี้ เราถึงตั้งปณิธานเอาไว้แม่นมั่น ว่าจะไม่มีคู่ตุนางเหมือนเจ้าชายเมืองอื่นเด็ดขาด เอามา
เร็วๆที่โอ้
อีกนานไหม กว่าจะถึงนครแก้วนพลักษ์
ไม่นานขอรับท่านอำมาตย์
ไป
เร็วที่ชดเฮ้ย เดินจนขาลากแล้วนี่
ไอ้สมไม่ชดพวกเองเจอองค์รัชทายาทหรือยัง
วังมันกว้างกว้างขอรับนายท่าน
ข้ากับพี่สมเดินตามหาองค์รัชทายาทจนทั่วทุกซอกทุกมุมแล้ว
โอ๊ยพูดจารถเลี้ยวอยู่นั่นแหละตกลงเจอไหม
พวกเองไม่ได้เรื่องจริงๆ
ไม่เจอองค์รัชทายาท
แต่เจอองค์หญิงตัวจริงได้ไหมครับนายท่าน
นางองค์หญิง
ลา จะไปไหน
ข้าจะไปขวางนางองค์หญิงข้ากำลังคิดว่านางองค์หญิงต้องมีแผนการชั่วร้ายอะไรแน่ นางองค์หญิง นั่นอะไรเอาไหมค่ะ ข้าบอกให้เอาไหมข้าเดี๋ยวนี้
คือ
จับตัวองค์หญิงเอาไว้
จับไว้สิวะ
อย่าเข้ามา กุลาเราเพียงอยากส่งสารให้เสด็จแม่ของเราเท่านั้นเองเราขอคืนเถอะนะ ไม่นะกุลาอย่าทำแบบนี้
ทำไมจะทำไม่ได้
นั่นเป็นเพียงสารที่เราอยากส่งให้เสด็จแม่ของเราเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบ ทำไมกุลาถึงต้องฉีกสารของเราทิ้งแบบนี้
ก็ไอสารนี่จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าแกคือองค์หญิงตัวจริงนะสินางโง่
แต่เราตั้งใจจะเอาไปให้ท่านกระทิงเพื่อฝากไปให้เสด็จแม่ของเรา
แกตั้งใจเอาไปให้กระทิงแต่ถ้าไอ้กระทิงมันเอาไปให้องค์ชายมันก็จะเป็นหลักฐานยืนยันว่าแกคือองค์หญิง หรือความจริงแล้วแกอยากเปิดเผยตัวเองใช่ไหมองค์หญิงสโนน้อย
ไม่เราไม่เคยคิดแบบนั้นเราแค่อยากจะส่งข่าวให้เสด็จแม่ของเราจริงๆนะกุลา
หากแกไม่เคยคิดแล้วทำไมจู่ๆไอ้กระทิงมันถึงโผล่มาที่นครแก้วนพรัตน์ล่ะ แกคิดว่ามันมาทำไม หากปล่อยสารนี้ไปถึงมือองค์ชายข้าหัวขาดแน่หรือไม่จริงฮะ
เราขอโทษ
ไอ้สมไอ้ชด พาองค์หญิงกลับไปที่เรือนทาส
ครับ เฮ้ยไปสิหญิง ไป
โชคดีนะที่สมไก่ชดเจอองค์หญิงก่อน ไม่งั้นพวกเราต้องแย่แน่
ถ้าไม่อยากหัวหลุดออกจากบ่าก็ให้ไอ้สมไอ้ชดจับตาดูนางองค์หญิงไว้ให้ดี
หม่อมฉันคิดว่า หากองค์หญิงสโนน้อยไม่ยอมปริปากยืนยันว่าพระองค์คือองค์หญิงตัวจริง เสด็จพี่ก็ควรหาทางจับผิดจากองค์หญิงสโนน้อยตัวปลอมพระเจ้าค่ะ
สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลพระเจ้าค่ะ
จริงพระเจ้าค่ะกิริยาท่าทางขององค์หญิงตัวปลอมไม่มีอะไรเทียบกับเจ้าหญิงที่มีชาติกำเนิดสูงส่งได้เลยแม้แต่นิดเดียวพระเจ้าค่ะ
หญิงผู้นั้นเป็นคนฉลาด แถมยังกล้าโกหกหลอกลวง คนเช่นนี้แม้มีความผิดอยู่ตรงหน้าก็จะหาทางหลีกเลี่ยงไปได้แน่
เสด็จพี่หมายความว่าต้องหาหลักฐานจากองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงดีกว่าเหรอพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ข้าคิดออกแล้วพระเจ้าค่ะองค์ชาย
รีบบอกมาสิเจ้ากระทิง
ที่นครโรมพิสัยชาวประชาต่างรู้ดีว่า องค์หญิงสโนน้อยเกิดมาพร้อมกับเรือนทอง ซึ่งเป็นของคู่บุญบารมีขององค์หญิง
เจ้าหมายความว่าผู้ใดที่เป็นเจ้าของเรือนทอง ผู้นั้นก็คือองค์หญิงสโนน้อยตัวจริงใช่ไหมกระทิง
ถูกต้องพระเจ้าค่ะ
ในเมื่อตอนนี้หม่อมแม่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระราชาแล้ว หม่อมแม่จัดงานอภิเษกให้ข้าและเสด็จพี่แทนพระราชาได้ไหมเพคะ
ได้สิ
มีม้าอุปการจากต่างเมืองพร้อมกองทหารบุกมาที่หน้าประตูวังพระเจ้าค่ะ
พระธิดาสร้อยสุวรรณได้พระสวามีแล้ว
อำมาตย์ชัยยะทำไมมาถึงที่นี่
ความแตกกันแน่
งั้นอำมาตย์ชัยยะที่มาพร้อมม้าอุปการก็สามารถยืนยันได้ว่าใครคือองค์หญิงสโนน้อยตัวจริง
ท่านอำมาตย์ชัยยะเดินทางมาถึงนครแก้วนพรัตน์เชียวเหรอ
องค์หญิงสโนน้อย ไม่นึกเลย ว่าองค์หญิงจะมาอยู่ที่นี่ถวายพระพรองค์หญิงสโนน้อย
กุลาแสนสวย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 ไม่ต้องร่ำรวยก็สวยเลิศเลอสวยมันนางฟ้าแค่ได้สบตาต้องหลงละเมอ เฮ้ย สวย สวยที่สุด ของทะเล สวยกว่าใครๆที่ในโลกลา สวยไม่เจตนา สวยบ้าสวยบอ สุดสวยโสภา มีบัญญะบัญญัง สวยละลาละลัง สวยพะวักพะวง ไม่ต้องงงไม่ต้องงงนี่แหละคนสวยมงต้องลงที่อีฉันแม่โชคไม่ช่วยอย่ามาคิดอะสวยแข่งและแย่งซีนแม่จะเหวี่ยงแม่จะวีนเอาให้ป่วย ดำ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 ดูดีดีดูดีดีแหละกุลาดำดีดำดีสีไม่ตกดำดีสีไม่ตกนะจ๊ะ